อยากซื้อหมูด้วย
วางรถ อือหือ
สองร้อย
หลวงพี่อะ หลวงพี่อะ ทำไมต้องหนูด้วย ดูสิ แดดก็แดด หนูยังไม่สบายอยู่ ฮะ ทำไมต้องใช้หนูด้วย ไม่เข้าใจอ่ะ หาเบิ่งขนมก่อน เอาบ่หลายดอก ในสักขนมเด็กหน่อยนะบ่ ข้างในพวก เอาขนมยังเราไปให้เด็กหน่อยเนาะ อืม หลวงพี่โอนเงินมาหนึ่งพันบาท มาให้ซื้อนมกับขนมให้เด็กหน่อยว่าสั่นว่า
ร้อยสิบกับสองร้อยห้าสิบ
เอาเสียงเพลง จะเมื่อแล้วนะ ได้นมสองแก๊สขนม สองโล กะลายทงเติม กับนี่ เบิดไป เหลือเงินอยู่แปดสิบบาทจ้า หลวงพี่ แปดสิบบาทนี้ หนูไม่ให้หนูจะเอา จบนะ สบายดีปะลุงเร็วๆเลือกเอาขนมนะจะเอาตัวใด
สวัสดีป่าลุง
สิเอาเบิด
บ่ได้เอาเบิร์ดได้เอาอย่างละห่อ
เอา
ขอบคุณค่ะลวงลุงเร็วๆ เร็วๆเร็วๆลุงสิไปเลยนี่
ขอบคุณแล้วลุงที่ฝากขนมมาให้หนู
ป้า <laughs> บ่ได้บอกนะนะ ขอบคุณหลายๆเดินลวงลุงที่ฝากขนมมาให้หนูสัน บางบางสีเอาให้น้องมินี่ก่อน เอาอย่างละทงแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวตัวตัวของได้มันบ่แม่นมันมัน
ได้กินอยู่เรื่อยๆอยู่
บ่แม่นบริจาค ว่าเขาคุมบริจาคอยู่แต่ว่าเขา
อย่างละห่อ
ได้
อืมอย่างละทงตัวนั้นกันห่อหนึ่ง นมได้เอาอยู่เลย ฮะ
อะไร
นมนี่นะนี่มาบ่ เอาวะ บางบางลุงสิเอาให้อย่างละห่อ
ของได้ของไปนำ
ที่เหลือก็เอาไปให้น้อง น้องแทนฮะเด้
พี่สิไปเอาหายไปปะ
แล้วเมื่อเขา
อืม เอาไปให้น้องแทน
นี่คือคือไว้ลงไว้ใช่ไหม
อืมมันนมมันคือเป็นผิดนมนั่นนี่นั่น
โอ้ยก่อน
มาแล้วนะครับหลวงพี่ฮะ มาแล้วจ้า ขนม
แทน
แทนน้อย ไป แทนน้อย น้องแทน
เอายานปู่หรือบ้าน
เอา จ๊ะเอ
สบายดีน้อง
สบายดีป่ะลุงเร็วๆสบายดีป่ะลุง
สบายดีลูก สบายดีปะลุงไหมไหม
อุ้ยมาอยู่บ้านขามันเป็นขาอะไร สบายดีนะแม่ลูก
อาทุญาลูกอาทุญาไว้
แทนน้อย
ทุญาทุญาปู่เบิ่งไว้ไว้ หำ
แทน ตรงยานี่กินอยู่นมนี่ ทอนเอิญลูกเอิญลานมึงมา ลุงผีซื้อขนมให้
อืม
เดินมา
ลองดู
บรรดาญาติมึงนั่น ตระกูลมึงน่ะเอา
บอกให้ร้อยมานี่มาเอาขนม ร้อยอยู่ไส
เขานกันนะตัวน้ำมา
<laughs> ลุงลุงถามว่าเป็นได้ น้องแทนไทยไปอยู่ผุนหายบอกมันหายอยู่ นอนทันใด
นอนบ่มีหาย
โอ้ ผุนแน่มึงหนาแม่
ซ้ำสิควง
ถูย่านะไหมลูกถูซาแล้วเร็ว
ทุญาทุญา ทุญานะแม่ลูกอาทุญา
สบายดีป่าลุงลูก
สบายดีไปลูกไหมทุญา
เร็วเร็ว ถูจ้า งามงาม
งามๆไหมไหม
งามงาม
สบายดี
ไปไหม
สบายดี
<coughs>
บอกให้เด็กน้อยว่าคือมีแต่ผู้เฒ่ามา
บอกให้
กูมาให้กูมาให้เด็กน้อย
บอกให้เด็กน้อยผู้ใหญ่ปฏิมาบาทนี้
กูไม่ได้มาให้ผู้เฒ่า
บอกให้เด็กน้อยมา เด็กน้อยมาไวๆไม่ใช่อีกอันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ใช่ประกาศเข้าละ
ผู้เฒ่าไปแจก ผู้เฒ่าบ่ให้กินขนมเนาะ
ผู้เฒ่าเขากินยังผู้เฒ่า
ไปก็อยู่กับภูมิลูก
สู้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 
นี่
หลานน้อย
ได้แล้วนี่
อืม
เอา
อันนี้ครูเด็กน้อยนะเอ้ย
โอ้ยเจ้าบ่บ่มีเด็กน้อยบ้านเจ้ามีหลายบ่
พอใช้ไม้ไว้เลย มากระลอกได้ค่ะอันนี้โฮมนะเอาขนาดลงมา
กินหน่อยบ่หลายยัน
กลุ่มใต้เขาบ่กล้ามา
พอใช้ไม้ไว้เลยมาลูก
เออเขาบ่กล้ามากลุ่มใต้
มันหายแล้วก็ยาวขึ้น
เฮ้ย
ไม่ไว้ใช้ได้ไหม
เอาแบ่งเล็กน้อยบ่นี่
แม่ไปห้องกระรอกมันนี่
ฮะ
ลูกเจอ่อนนะบอแมนยกเว้นลูกเจอ่อน
ว้ายว่าพิษว่าไม่แน่
อืม
นี่นี่นี่
คันลูกร้านคนอื่นมาโลดยกเว้นลูกเจอ่อน
เอา
ลูกคอยให้กับร้ายแล้ว
เอาเอาสบายดี น้อง
ดังนอนเป็นยัง
ลูกผู้อื่นให้เบิดบ่ให้แต่ลูกเจออนมาสั่น
ค่
อืม
คอยสิไปแจกก่อนเอา
ะ อาเดี๋ยวไปเจก่อนอันนั้นมาดีลูก
นะบ่หายซ้ำ
เขามาหายครับ
เออกำลังหนุ่มบ่หายซ้ำโอ้ยโลกมาเลย
เอามานะแม่มาเอา
เอา
มาแทน
เลี้ยงคิ้วเขาเอาลูก
ทำมาแจกมาแทน
เอาก้อนลูกคุณใหญ่ครับไอ้แบงค์อันนี้ว่าดีไปลูกกันลูกเด้อ
เอายืนลูกยืนทีหลัง
เอาไว้
อ่ะ
ขาวก้อนลูกขาวก้อนผู้ใหญ่
แจกอ่ะ
นบเอาลูก
ในยังขาวก้อนตรวจลูกอ่านได้ดิ
เอาห่อหนึ่ง
คนลูก
เอาอีพ้นผู้กิน
ลูกเจอ่อนป่ะนี่
โดย
อืมอันนี้ลูกเจอ่อนนี่ว่าจะเป็นหลายคน
โอ้ยลูกคนอะไรคนใด
อืม
ไม่ได้ไปเพแนวไหนบ่
เอาจากห่อ
หืม
ห่อหนึ่ง
มาร้อยมาใช้ลูกเอาขนมน้ำลุงไปลูก
ไอ้สองบ่าว
แล้วเส้นเด็กหน่อยไปใส่บทบ่คือเห็นเห็นแตกวุ่นๆนี่บ่
โอ้ยเขาไปเล่นอยู่พุ่น
คือบ่เอิญเขามาแน่ทอนไปเอิญเขาแน่หามไปเอิญเขาแน่ไปเอิญเด็กหน่อยเอาขนมเลยลูก
โอ้ยยืนเล่นอยู่ฟังกันเต็มจะแซวอยู่
เอิญครับอันนั้นเด้เอิญครับเอิญ
เขาบอกกล้ามา
ไปน้ำตาลเอิญครับไอ้ยิบแล้วน้ำตาลนั่นลูก
อืม
อ่า
เดี๋ยวรอเด็กหน่อยมาอีกก่อน อืม
บริลาเล็กน้อยผู้เฒ่านี่ก็ยืนเต็มอยู่นี่
เอา
ร้านเฮาหรือว่าไทยบ้านนั่นลาย
<coughs> เอาสิกินแล้วบัดนี้
ผู้เฒ่าก็ไม่ให้กินผู้เฒ่าจะกินนมในผู้เฒ่านะ
เดี๋ยวหายเด็กหน่อยก่อนหายเด็กหน่อยก่อน
บ่อยากเข้า <laughs> บ่อยากเข้า
เอาบ่กินแต่ลูกเขานะโอ้ย
ดีนะก็แม่น
มาแล้ว
คนละแพ็คหรือคนละกล่อง ฮะ
ลูกหลานเบิด
นับคนซะก่อน
ให้ให้เป็นคนละกล่องก่อน
ไปเล่นคิ้วหน่อยแม่
เอาใช้ลูกหลานคอยนะมาก่อนนะแม่
ให้เขากินโลด อืมใส่ลูกใจอ่อนนะลูกใจอ่อนเขาทำไมลูก
หุ่นทั้งกินพร้อมลูกใจอ่อนกับผู้อันตราย
พัฒนาลูกใจอ่อนเนี่ย
นบอร่อยคน เรียนคิว
กินเลย
แบงค์
เงา
อืมโอ้ยลูกใจอ่อนความรู้สึกสาเลย
จะรู้ละเจ
เอาเอานะ
แต่มากอกอย่างที่ในลูกใจอ่อนนี่
ไม่ต้องกินเด้อ
นบเอานบเอา
เอา
เอา
ยา
โอ้ย่านฮอดเมืองเมืองเอ้ย
ได้ก็ยาแล้วเอา
กูเบิ่งคักแล้ว
เอา
นบเอาบังคับ
จะมอยแล้วลูกเล่าพยางมากเลย
เอา
ผู้สาวอันนี้คือบอกขนมเพนเน่ผู้สาวลาเซิงนะ
<laughs>
แต่แม่ถ้าพูดไปเอา ลูกเอาไปเลย
แลนมึงไปเอาขนมมาครับนะ ขนม คนละทง ผู้ที่ยังมาทันได้ขนมนะ
ว้าว
แจกขนมให้คนละ
ขนมนี่นะมาอีแล่นมาให้ลองนี่
นี่มาให้จุ่มนี่แม่
นี่น้ำตาล
ไม่ร้อยขนม
น้ำตาลแล้วก็
ทำซุป
ขายบักชมพู่
แต่ยังไม่ได้นม
เออ
หืม
เออ
ไอ้ยังไม่ได้นม
ร้อยมาเอานมไหมไหมมาเอานมเลย มาให้บักบักนะบักนัดอันลูกอันนะ ลูกสาฮีร้อยนะแม่น่ะ มาให้
ฮะ
ร้อยไปเอาน้ำมัน
ลูกตาหิลอยบ่ผู้นี่
นิ้นเอานะแม่นิ้นน่ะ
ใส่ เออ
กูนั่นเนาะ ลูกนี่เนาะ มา
อืม
เบิดแล้ว
<coughs>
เบิดเลยเด้ นึกหน้าหักทางผมมาจะพ้นถึงไหนครับ
เปิดกินนะแม่ขนมนะ
เปิดกินนะแม่เปิดกินแม่ลูกให้เพิ่นเบิ้งนะลูก
ขนมต้ม
อืม
เบิ้งลูก
เออกินโลด
ที่แย่ก็กินได้แต่ว่าบัดนี้ เต็มเลยนะ
เด็กน้อยนะอันนี้คือมีแต่กลุ่มแม่น้องแทนพี่น้องกลุ่มนะกลุ่มนะคือเขาสิบกล้ามาหรอกพี่น้องเลย
กลุ่มข้างทางเขาจะบอกกล้ามาพี่น้องเอ้ยได้หน่อยลาย
ตัวทิ้นไผทิ้นมัน
แม่
แม่
อืม ซูซูไปมีเรื่องกับเขาตี หืม
โอ้ยดีจะใจห่านะทอน
ว้าย เขาว่าผู้ใหญ่ห้ามกิน
อันนี้คือเพื่อนแม่น้องแทนพี่น้องเอ้ยเพื่อนน้องแทน
สายมาอยู่บ่
น้องแทน
มาเอาเพแม่ม่านนะอย่าเอาอยู่หัน
ตีมาเอาตี
ลูกไปทางไหน
สบายดีพี่น้องอยู่แต่เพิ่งลืมสบายดี
แต่มึงเห็นยังอยู่
มาแต่อยากกินขนม มาคอ
อืม เอาวะ
มันมันกินอยู่มาแทนน่ะมันกินอยู่
ได้เลยกินเบิร์ดเลย
บ่ว่านมอันนี้มันกินอยู่บ่
เออนมไปกระซอยมันบอก
อ๋อ
กินแต่นมจืด
กินนมมันนะ
ขนมเนี่ยมันกินยังนะ
ฟ้าคุณไปเปิดยังมาให้ลูกหลานไปบ่
เปิดซึ่งหัวก็ได้ซึ่งหน้าบ้านต้องเปิดลมคุณบอก บักละสิกินบ่ถ้าแม่จ้อให้มาห้ามบ่กินเลย จัดการเลยจัดการได้
ไป ชวนกันไป
ทอดเอาหางเขาจอนไหม เออนั่นมึงเอาหางเขาจอน หาผู้เฒ่านะ ขนมนะคนละห่อคนละห่อไป
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าค่ะมาผู้เฒ่านะแม่
สบายดี
ไหนที่ว่าเฒ่ามาผู้ใดยังนุ่มหรือไป
แม่ใหญ่น้องมะลิ
เอิญไปสิเฒ่าอยู่ว่าผู้เฒ่านะ เอาแต่นมผู้ใหญ่แล้วเอาแต่นมแล้วนะ
อืมเรานมก็เอาหายเราลด
ไม่ไหวนะขนมนะเนื้อสองห่อได้ดิเอาเอา
ผู้เฒ่ายังบอกพ่อนมอยู่บ่
เอาไปแล้วไปกินรถผู้เฒ่าเนี่ยเพิ่มให้น้องมะลิแม่น้องมะลิให้มะลิกินนม กุ้งบ่กิน
ไปยืมนี่กินลูกทั้งวันเลย เอาก็ให้ผู้เฒ่าบานนี้
เขากินเบลนมน่ะคันเขากินเบลละหาเขาเขามาใหม่
โถ กินบ่ได้บ่
<laughs>
มาบักบุ้ม
อ้าวแต่
อายา
คนอยากให้แม่เขาให้ขนมบ้านนะคนจะไม่อยากให้
ห่อเดียวพอแล้ว
คนอารมณ์เสียสำหรับเจอ่อน ให้พ่อใหญ่ก็สำหรับเจให้ห่อน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ย
แถมนม
แถมนมพนา
จะได้ใหญ่ไว
อืม เอาส่วนเมื่อยังก่อกินยังบ่ทันเบิดอยู่
กินเบิร์ดแล้วก็แจกต่ออีก
โอ๊ย
เออกินเบิร์ดอีกแจกต่ออีก กินมันเบิร์ด
เขาให้หาบถือเมื่อ
เก็บเก็บไว้เด้ออันนี้เก็บใส่ในขยะ
ขอบคุณหลวงพี่ครับผมที่ ส่งเงินมาสื่อขนมเล็กๆน้อยๆให้ลูกๆหลาน
ของใครของมันเด้อ
นี่ขวดนมเจ้า
เออเก็บไม้ร้อย ที่พากันกิน
ไม่ใหญ่ครับคน เอาไม่ใหญ่
สบายดีไหมยาย
เอามาฝากไปอันนี้ก็ตัง
ผู้เฒ่าพี่น้องกันสิกินได้แต่ขนมแข็งๆกินไม่ได้กินได้แต่นมกับขนมไข่ขนม เอลเซ่
แปดสิบเก้าสิบเลยพี่น้องเอ้ย
อายุเท่าได้แล้วไม่ใหญ่
แปดสิบกว่าแล้ว
อ๋อแปดสิบกว่า อันทางหลวงพี่เป็นอัน ให้เอาขนมมาให้เด็กน้อยเขาก็เลยแหกโกดเอามาให้ผู้เฒ่านำ <laughs> เฮ้ยเอามาให้แม่เฒ่า
หลายหรอก
ผู้เฒ่า เด็กน้อยบ่หลายเด็กน้อย
หลายแต่เขาบ่ค่อยมาเบิร์ดพุ่น
ไม่พอฝากกูก็ไล่
เออตอนอามาเห็นเต็มอยู่พุ่นแต่เขาบ่มา
อืม
เขาบ่เคยมาตรงนี้
อันนี้เพิ่นกินได้อยู่เนาะนี่เนาะนมอันนี้
กินได้กินได้ไปทำเป็นนี้ก็ซื้อมาตอนเพิ่นกัน
กินได้กินตลอด
อืม
กินแต่นมกับพวกขนม
กินนม
เพิ่นอยู่หลังใดเพิ่นอยู่หลังนี่บ่
ล้างพุ่นแม่ล้างผู้อายเพิ่นในล้างกันนะล้างเพิ่นไปให้เพิ่นเงินเพิ่นเพิ่นอยู่ล้างพุ่น
บ้านเลย
อ๋อ
ไปอยู่ เขาเลยเลยลงมาอยู่ทางนี้
โดย
ล้างพุ่นแล้ว
อยู่ก็อยู่เที่ยวอยู่ก็อยู่อยู่
เพิ่นก็มาแจกขนม
เอาขนมมาให้เด็กน้อย
เอา
เอา
ตรวจมาใส่บอกแล้วมาจากวง
เออเดี๋ยวเราจะวง
<laughs>
สิเอานม
อ่าเอาไปก่อนเลยไป เลยแหกกดจากเล็กจากหน่อยเอาก็เอามาให้ผู้เฒ่านำ บ่ได้ สัว ป้า
พี่น้องสบายดี
โอ๊ย
เดี๋ยวมันจะขาดขาด
อีพีมึงเอ้ย มันโพดอะไรจะแบบมันหิวอันนี้อย่าไปถือซ้ำเด้อพี่น้องเอ้ยพีมันหิว
โอ้ยกล่องเป็นกล่องเป่ากล่องเป็นกล่องเป่าจ้ะนี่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 อ้าวอ้าว
โอ้ยเผื่อมาเกือบเบิร์ด ไม่ใช่เลยเอาใหายเด็กหน่อยเนี่ย นี่นี่นี่ขนมมานี่ เอิญเอาใหายเด็กหน่อยเนี่ยเอิญ
นี่
อืม
สบายดีพี่น้อง
มามามาสิแจกเอาแจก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 
โอ้ยเอามาใหายตะลานมึงเนาะนี่ก็เนาะลูกเจอ่อนนะเออ กูเบื่อดิ เออ
พอพ้นเอาอีกบ่พ้นเอา
จะมันบ่อยากแลเออลูกเจอ่อนนะ
ฉันได้แล้วนะเอาให้ร้านนึงเลย
เออ
เอาบักคำ เอานะแม่ลูก
เอาใหายมันถั่วเออเอาใหายมันถั่วปูปูปู
บ่ได้
แน่เด็กหน่อยไปใส่เบิร์ดแหละบ่ หึ
มาเลยพ้น
นั่นนั่นนั่นท้ายเราท้ายนั่น
นี่มาแม่ลูก เอาเอา
เอานมนะเฮ้ยเอานมใหายมานี่ นี่นะขนมมันยังเหลืออยู่เอาใหายโลดเอาใหายแพ็คไข่ขนมนะเอาใหายโลด เพราะว่ามึงแทนเขาแยกไว้น่ะ
เอาว่า เจ้านี่เนาะ
<laughs>
เอาไปไว้มาเอาอันนี้
กูได้ตามรางได้ลายวะ
แม่น บ่บ่ได้ให้ตะลานบัดนี้
อืม
เอา
น้องแทนเอาไว้ให้แล้ว
ลองนุ่มลูกเด้
อัน
เจ้าไม่ไล่โอ้ย
ใช่ว่ามันบอกกิน
เพียง
หากินบ่ลาย นี่นี่มาเอาไว้ให้มันเห็นตัวนี้ เออนี่นี่นี่ พวกมีนี่เอาไว้ให้น้องแทน
เอาไหน
อันที่เรือมาให้เล็กหน่อย นี่เอาไว้ให้น้องแทนในมือเท่านั้น มันกินบ่ลาย ขนมเอาไว้ให้อะไรอะไรไปซ้ายพาไปซ้ายโอ้ย เหลือใจดิ ย่าแต่บ่ได้ไปเด้เออ
ทำได้แพ็คหนึ่งเลยนะ
อืม
เออ
เอามาเอามาให้พุละกล้องไว้ไว้พุละกล้อง
ให้คนละซองมาโหลดเฮ้ยคนละซองคนละซอง
อะไรลูก
คนละซอง
ผลมาไว้ผลเอา
โอ้ยลูกเจอ่อนอีกแล้ว โอ้ยกูเหลือใจลูกเจอ่อนนี่ดิ
เอาอีกผลเอา
เออ
คนละสองเออหนูเอาลูก เออมาหนูเอาลูกละ
พี่น้องเอ๋ย
หนูเอา
มันผลมันโผล่เลยเด้อลูกเจอ่อนนี่เด้อ
เนาะเบอร์สองเบอร์สามเบอร์นี่น่ะ อันนี้ร้านเฮา หนูเอาลูก
โอเค โอเคขอบคุณหลวงลุงหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆลุงลุงหลายๆเด้อ ที่ฝากขนมมาให้น้องแท่นแล้วกับอัน
ลูกๆหลานๆโดยเฉพาะลูกเจอ่อน
ลูกๆหลานๆเนาะ
<laughs> โหดเรียหรอ ลูกเจอ่อนกัน ลูกหลานเมือง โหดโพคนแห่ตะลาน โอ้ขอบใจพี่น้องเลยทุกคนที่ติดตามพี่น้องเลย
ขอบคุณ
ไว้พบกันใหม่พบกันใหม่คลิปหน้าอุ้ย
นักเลงน้อย
โอ้กูว่ากูสิรีวิวอ่ะเพื่อนน้องแทนอยู่ผมได้รีวิวคักๆสั่ง
รอบหน้า
เดี๋ยวมื้อหน้าสักก่อน
รอบหน้า
มือแล้วไปไป